ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ เป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามปวิอาญามาตราสองวงเล็บสิบหกหรือไม่ตอบว่าเป็นนะครับ เนื่องจากว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน และกฎหมายยังบอกอีกว่า หากเกิดการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นในเขตหมู่บ้าน ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบติดตามจับกุมผู้นั้นอย่างเต็มกำลังตามความในมาตรา ยี่สิบแปด ทวิ พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ สองสี่ห้าเจ็ด และภายหลังยังมีการแก้กฎหมายเพิ่มเติมให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ดังนั้นในกรณีที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง กระทำการรักษาความสงบเรียบร้อยร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ย่อมเป็นพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจตามปวิอาญาเช่นเดียวกัน ซึ่งขอบเขตอำนาจของพนักงานฝ่ายปกครอง ในชั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนั้นจะอยู่ในขอบเขตหมู่บ้านของตน